ดีครับโอ้โหคุณนี่คุณหน่องเต็มที่เลยครับวันนี้นะครับ
เป็นน้องใหม่ของวงการบันเทิงสำหรับหน่องธนาฉัตรบริรักษ์ที่โดนกระแสข่าวมาว่าเกาะพี่ชายดังเข้าวงการได้เพราะพี่ชายแถมหน้าตายังคล้ายกันจนถูกทักผิดทักถูก
มายืนกรี๊ดพร้อมกันนะโอเคนะ 1 2 3 กรี๊ด
แถมเจ้าตัวนะคะก็ยังขยันโพสต์ข้อความตัดพ้อผ่านทาง Facebook แล้วก็
มานี่ผมเป็นคนทำเนี่ย
Twitter ด้วยล่าสุดดราม่าสุดๆกับการโพสต์ว่าอย่าทำร้ายผมด้วยคำว่าบอยปกรณ์จนเป็นที่มาของข่าวพี่น้องทะเลาะกันค่ะ
ไม่หรอกครับก็คืออะไรนะ <laughs> คือผมตั้งไอ้อย่างเงี้ยมานานแล้วตั้งมาเป็นปีแล้วตั้งมาเรื่อยๆเกี่ยวกับบอยปกรณ์เนี่ยแหละตั้งมาตั้งมาตั้งมาแต่ว่าเพิ่งมาโดนจับเป็นประเด็นคืออันนี้ เพราะว่าด้วยความที่เหมือนกับ มีคนเริ่มมาตามผมมั้งเริ่มแบบมีความสนเริ่มรู้จักเยอะก็คือเอาไปคือผมแค่ตั้งเล่นใน Facebook แหละให้คนมา คนมาเม้นให้คนมากดไลค์แค่นั้นเองแต่ว่า นักข่าวเอาไป จับเป็นประเด็นก็โพสต์อย่างนี้ไปแหละเพราะว่าผมไม่ได้คิดอะไรไงเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องจริงด้วยแล้วคือเราไม่ได้ทะเลาะกันคือถ้าเกิดจะทะเลาะกันเนี่ยก็คือต้องเป็นเรื่องแบบงอนอะไรกันอย่างนี้มากกว่างอนกันเล็กๆน้อยๆ ไอ้เรื่องแบบจะมาแข่งกันใครดังกว่าใครดีกว่าอย่างเงี้ยคงไม่มีครับ
หน่องยอมรับแบบแมนๆค่ะว่าที่เข้าวงการมาได้แล้วก็เป็นที่รู้จักส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะพี่ชายที่ปูทางเอาไว้แถมมีพี่เป็นพระเอกฮอตแบบเนี้ยก็ไม่แปลกใจนะคะถ้าใครจะหาว่าเขาเกาะบอยปกรณ์ดังแต่ยังไงก็ขอโอกาสให้เขาอีกหน่อยเดี๋ยวผลงานออกมาก็จะแยกแยะกันถูกสักทีค่ะ
ผมก็แก้อะไรไม่ได้หรอกคือตอนนี้เหมือนกับคนบอกว่า มีคนมาถามว่ารู้สึกยังไงบ้างที่เป็นเงาของบอยปกรณ์ใช่ป่ะ ผมก็มันก็จริงนะก็เป็นแต่ก็คงให้เป็นแค่ช่วงนี้แหละอีกสักพักหนึ่งอ่ะผมก็คงแบบจะปลีกตัวออกไปได้
ด้วยผลงานด้วยอะไรตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง
ก็มีเรื่องจุดนัดพบครับจะ on air วันเสาร์ที่17เนี่ยครับเป็นวันแรกเหมือนกันครับ เรามีทุกอย่างเหมือนกัน ก็ คงต้องรอดูกันไปสักพักแหละเนาะ เพราะว่าจะให้ผมไปบังคับเขาก็ไม่ได้ใช่ป่ะ ไม่น้อยใจนะไม่น้อยใจจริงๆ <laughs> เฮ้ยจริงๆ ก็มีแค่นั้นแหละก็คือรอดูผลงานกันดีกว่า
แฟนๆของหน่องธนาก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจกันด้วยค่ะละครเรื่องแรกในชีวิต
ขนมจีบของผมเนี่ย อร่อยได้กับทุกเพศทุกวัยครับ
อ๋
ของเขาจุดนัดพบ
ผม
อคือไม่จำกัดเพศไม่จำกัด
เตรียมลงจอพิสูจน์ฝีมือ
จำกัด
วัย
กันเสาร์นี้ทาง
ครับ
ใครก็สามารถทานได้
ช่อง 3 ค่ะ
สะดวกสบายด้วยไงใช่ไหม
นะครับ นะฮะ
ลองท้องง่าย
ผมจีบคุณแล้วเนี่ยจะรู้สึกยังไงบ้างฮะ
โอ้มันร้อนอร่อย
<laughs>
จริง